สวัสดีค่ะ ครูจะอธิบาย Incoterm Delivery Term อะค่ะ จัดซื้อต่างประเทศต้องเข้าใจเรื่องนี้ดี แต่ครูจะอธิบายให้คุณฟังแบบง่ายๆ จะยังไม่อธิบายความหมายแต่ละเทอม เพราะครูมานั่งนึกแล้วว่าถ้าครูอธิบายความหมายแต่ละเทอมให้คุณฟัง คุณจะจับต้นชนปลายไม่ถูก ครูอยากให้คุณเข้าใจแบบง่ายๆ ใน Incoterm ณ ปัจจุบันเนี่ยมันจะมี 11 เทอม มันใช้ Incoterm ปี 2020 ใน 11 เทอมมันจะแบ่งอยู่ 4 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่ม E กลุ่มที่ 2 คือกลุ่ม D กลุ่มที่ 3 คือกลุ่ม F กลุ่มที่ 4 คือกลุ่ม C ทั้ง 4 กลุ่มนี้มันก็จะมีเทอมทั้ง 11 เทอมแยกย่อยกันอยู่ในนั้น ที่ครูอธิบายเป็นกลุ่มให้คุณฟังเพื่อที่คุณจะได้จับต้นชนปลายถูก ในกลุ่ม E อะค่ะ มันจะเป็นเทอม Ex Work อยู่ในนั้น เทอม Ex Work ผู้ขายรับผิดชอบต่ำสุดเลย ผู้ซื้อรับผิดชอบสูงสุด ในหนังสือ Incoterm อะค่ะ เขาจะเขียนว่าผู้ซื้อกับผู้ขาย เพราะว่า Incoterm มันใช้ได้ทั้งนำเข้าและส่งออก เขาเลยเขียนกลางๆไว้ เนี่ยค่ะ เล่มนี้เลย อันนี้คือเป็นเล่มปัจจุบันที่ครูมีไว้ครอบครอง เพราะว่าครูอ่านจากอินเทอร์เน็ตแล้วครูก็ไม่ชัวร์ว่ามันถูกไหมเอามาต่อเลย เอาเป็นว่าครูจะพูดผู้ขายคือซัพพลายเออร์แล้วกันเนาะ เพราะว่าครูพูดในนามจัดซื้อต่างประเทศอยู่ตอนนี้ ในกลุ่ม E มันจะมีอยู่แค่เทอมเดียวคือ Ex Work Ex Work เป็นความรับผิดชอบต่ำสุดของซัพพลายเออร์ เราเป็นคนซื้อเรารับผิดชอบสูงสุด ไอ้เทอมเนี้ยครูอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว มันเข้าใจง่ายอยู่อันนั้น แล้วก็มากลุ่มที่ 2 คือกลุ่ม D ในกลุ่ม D มันจะมี 3 เทอมอยู่ในนั้น DAP DPU DDP ทั้ง 3 เทอมเนี่ยซัพพลายเออร์จะรับผิดชอบสูงที่สุดเลย ถ้าเกิดเทียบกับ Ex Work หน้ามือเป็นหลังมือ แต่ในกลุ่ม D อ่ะมันจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อย ในการเดินพิธีการในการเอาของลงจากรถอะไรประมาณนี้ แล้วก็มากลุ่ม F กลุ่ม F เป็นกลุ่มที่ความรับผิดชอบครึ่งครึ่งซัพพลายเออร์ครึ่งเราครึ่ง ในความหมายของกลุ่ม F ก็คือซัพพลายเออร์เขาจะเอาของมาวางไว้บนเรือต้นทาง แล้วก็เดินพิธีการขาออกให้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องเป็นคนจ่ายค่า freight ตั้งแต่ต้นทางมายังปลายทาง แล้วก็มาเดินพิธีการขาเข้าเอง ส่งของเข้าโรงงานเอง อันนั้นคือเทอม F แต่มันก็จะแตกต่างกันอยู่ในเทอม เพราะเทอม F ก็มีอยู่ 3 เทอมเหมือนกัน ก็มี FOB FCA FAS แล้วก็มากลุ่ม C กลุ่มที่ 4 กลุ่ม C ก็ไม่แตกต่างจากกลุ่ม F ก็กลางๆเหมือนกัน แต่ว่ากลุ่ม C อ่ะซัพพลายเออร์เขาจะต้องจ่ายค่า freight ให้เราด้วยตั้งแต่ต้นทางยันปลายทาง เราเป็นคนเดินพิธีการศุลกากรขาเข้าแล้วก็ส่งให้ที่โรงงาน กลุ่ม C กับกลุ่ม F อ่ะกรรมสิทธิ์ของตัวสินค้าเหมือนกัน ก็คืออยู่ที่ท่าเรือต้นทาง เอาไว้เดี๋ยวครูอธิบายแต่ละกลุ่มอีกที แต่คลิปนี้ครูอยากให้คุณเข้าใจในแต่ละกลุ่มเทอมมันก่อน พอเวลาครูไปอธิบายแยกแต่ละเทอมคุณจะเข้าใจได้ง่ายขึ้น จะเห็นภาพได้ชัดขึ้น Incoterm ก่อตั้งมาโดยหอการค้านานาชาติ เขาจะมีปรับปรุงทุกๆ 10 ปี ณ ปัจจุบันก็เป็นของปี 2020 ก็ใช้ไปอีก 10 ปีเขาก็ถึงมีเปลี่ยนแปลงใหม่ ไอ้ที่เขาเปลี่ยนแปลงก็ด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆ มันเปลี่ยนไป เขาก็ต้องให้มันทันสมัยต่อการใช้งานไง Incoterm เนี่ยมันใช้มาตั้ง 80 กว่าปีแล้ว รุ่นปู่รุ่นย่าเราเลย อันนี้ค่ะก็เป็นเกร็ดความรู้ ยังไงคุณก็เรียนรู้เยอะๆนะคะ พัฒนาตัวเองเยอะๆ ก็ทำให้คุณเก่งขึ้น ครูจะบอกเสมอ คนเก่งเงินไม่ไปไหนเข้าหาคนเก่งเสมอ แล้วครูก็อยากให้คนทำจัดซื้อเก่งขึ้นทุกคน ยังไงคุณก็เอาทริคเอาเทคนิคที่ครูมาแชร์ไปต่อยอดเนาะทำจัดซื้อต้องเก่งจัดซื้อครูหวังอย่างนั้นจริงๆ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ จากใจ Kruthanya ค่ะ